บทที่4มหาสมัยสูรเอเมสุตังเอกังสมัยยังพระกวาสักยัชชุวิหารติกับพิลาวัตุสมวมหาวเนมหาตาติสัจเตนะสัตเตยัญจัาเตยิภุสเติสัเตเวะกหันเตหิทัสสหิจะโลกะธาติวิเดวะใจยึุถิอละานในปฏิปทาโหดตพระกวาสตางทัศนายยะพิทุสัมพันจัก ตโกจตนางสุทาวาสกายกานางเทวานังเอตัคโศตยัมโภพกวาสเพสุยารจิกติระวัตุสมิงมหาวันีมหาตาพิภูสสงเพนะสัติงปัญจมาเตหิปิสสเตหิัพเพเวาราคเติัสสิกตองตัปะโเทวายตุนะสมิปฏิตาหติข้าววันตัมทัศนายาพิภูสสงคัญจากยานโนะวะเพียติเตนะกวาเตนััง พิตกโขเอกาเทวตาะระวัสสุวรรเกอนังคาธนภาสิทมหามัณฑโยปะวะมัชฌิ สัรติสุขาวิมาราสุขมาตาสุขนตาสุขสุนาปติปฏิปะดาเรวะตาปะาโปสติเอมะคาถาคาติเยเกจิกทุกทางแสนนางคตาเสนเสิสันติขปายะคูมีปะหายะมานัสังเลหังเทวกายามะนิโตเซสันติติอตโกอภภาวเขวมันเดียายานาปิขเว ตัสุตรเทวตาศรีปฏิตาอมติสตถาคตังพัสสนาญาปิคุตสำคัญจักเทปิเพทิขเวทะเหสุงติปัมมาทานาอารหันโตสัมมาสัมพุทธาเอื้อสัมสิตธิพะกันตานังเตสัตเอตัตตัปละไมเยวะเทวตาศรีปฏิตาอะเหสุงเสยนิหาติไมหัง ติเอวมพันเตติโสเตติขูตะพัวตัปัสสโซสุนพัวเยตัพพัวจักสีโลกะโมมุกัสสานิทจตะมาตัสิตาเยสิกาคุลิภะพะกลางปะหิตตาสมาิบารุปถูสูถาวัสตินาโลมะหังสาธิสัมพุทโนโอทา เจะอัตตมัก <inequ> ค <ity> <any> <any> ุริสตวาพุทธศาสนาเปสัมปาตูกเห็นญานังยานุสานะพุทธศานเปเกสัตตมัคคุงจารสังถะสังสมเด็สัตตังเอเกสหัสสานางอามุนสานมัทธสุอัเปเกนันจมักธสุนติสาสภาลุราอหุนจักสัพพอิญญายาววะจิตวานาจักภูมากโต ข้ามันตยิสัทธาสาวกเกศศาสนาเจเทวกายาปิกันตาเตวิชนาคติโกโยหังติปิสามิพิราหิตนุปะปุกขโสสัตตาสหัสสากยขาคุมาคาปิลาวัฒวาชื่อมันโตฟิมันโดนะวัดโตสสิโนมุทามัญญาทีกำมงผุนังสทีติงว่านางฉะสหัสสัยแมา พิขูนังสัมมิวตมณังสาตาทิลาติสหัสสานะขานนตะวันนี้นอยที่มโตชิมันโตนะมันโตเสสีมมนาพิูนังสัมมิงติเจตตาักสหัสสานขานานตวันนี้นอยที่มันชิมันโตนะมันโตเสรโหทัมนาพิขูนังสัมมิงเวสานาจาตุลาขนานตวันน้ยทีมโตชิมันโตนะมันโตเส นณงจรกตน่สังราชาหับภษาสติมหานาลัปิบติมหาราชายสุสิสุประยสฆรามมหันตลาที่มตตชิติมตวนานตวสสิอโนธรรมนาภิจกรรม่ิูนาสติวังปฉิตมััจรตี่สังราชาวิโรปโขาษาสติมนาคาลายิบติมหาราชายสุสิส ชิเมนาวิรูปโภคุยโรกาลังทิสุจะกรโรเตมหาราชาสัมันต์จักรีโรกาะทรมานาอัตถสุก็เพงทัพราะทัพเเตสังพายาวิโมทสาอาปติสุอาจิตาสังขารายาภูเตมุเรนทุกขุสจักรโตส พะคาสัมิติมนังเยนาคาราเชสหัสานมหาันสิทธิพิาทิชาปัจจิกสุธาจักขิเหายัสสตเตวัมาชตาัตตาจิตาสปนาิสิเตสานปยตตานาคาการานามาสิสุปันโตเกียนมมากาสิปุโถสันาวาจาหิงหาเลยนตานาคาสุปันา วิาวชิราขันเนะสัมุธังอะสุตาสุ อาโคจเทวาปัฏวีจะเตโชวายโยสัาหมุงวัุนาวารุณาเทวาสมงจัยสสสาสหะเนตากรุาการตาอาคูเทวาทัสสุนงคสเรเตรสัทธาเกียรินาระกะวันพะมานอวนาัสุนิมามนะงทีุ่นางสมิตเปว่นางเป็นดูจเทวาสหะดี เนสาเทวาตันทะมาคุปุอาิตาสุยัสโสปนิสาเทวาสุยะมาคุปุลาตานักขันนิภุทักปวาอาจูมันทัวัตมาราจารวสูนยนาวาสุโสเถรักดิ์ตุดินทัตโถพระเศรษพระสักาใยังัพเทนานัตตะวันิโน ทีมันโตชุดมันโตนะวันตเอ็คซ์สินโนมาทำใมนานะกามที่วรนอนุตงว่านำมาทำพสหาเพวาชนะมักขิดสุขาริวะมริกาจะโยชาจากอุมาอุพพานิพาสิโนอรุณาสหธรรมาจัตจุตาจักเนยชากาสุเลยะรุจิราอุอาภูวาสวาเนสิโนทัศเสรเฐาสุัชยารยา ตะเพนานะต่วันนี้นะที่มันบอกตรียมรอวันะแลสดีนอนนอนรรมตามองีสัมตงมะนังสมานามหาสมานามนุษส์มนุสุต่มาสิชาปฏุสิจัอาคูโนปฏสุจักาคูฮาลาโยเทวาเยจัยโอหิตวาสิโนปาระคมหาปาระคาหาคูเทวาโกตสิโนระเศสราชาคาโยัาเทนานะตวันนี้โอี่ต สตมรามนาสิกามุนคือนางแบบนตัวนางสุกรากรหารวุณาอาภูเวหะนักษาสหโอคาจากขครหาปมกขาอาภูเทววะวิจักขนาจักามตาอาขาคาตัชานิสกาจักยัปพสโนอจักนยังอาขาปชุนโยโยทิสาอาัสสติา สัมตินนังสัทธิเตเจทวัญกายาสัตยานัะทวันโนนามันวะเยนะอาภัชชตยไปเยสาทิสาสหะตักยุทธะาวติมัททีวันเออัตติเงนนะ ว่าข้าสมิเตงแมะนางสหัสสัพรมโลกรานังพหะพรมะพิติพัตสิปัปปันโนสิตมโตพิสมาไกรโยเัสสิโสทเสถะอิสระอาภูปเจเกวะวะสัวติโนงสัตเตสัจะมาชะโตอักขาฮาริโตปาริวาทิโตเตจัตสภะตันเตสินเทเทเวสกัมม ปะทุโวสมันตาปะนิวาเรธามาโวโคจิธาโคจินังุติปัตถาอาหาเสโนดันหะเสนาอเตสัยปานิน,นาตะละมาหันจกักรัระตะวานะเพรรว,วังยะถาปาวุสโูเมโกปะนะยันโตสะวิชุโภปัตาโสจุธาอจุทาวติ ตุโธอัสยังวะเสจามันจักรสำคัญปิญยะวะวกิตวานาจุปาะโซมังไยิสัพทาดาวะเกจาสเนรเตมาละเสนอภิกันตาเตวิชานาถะพิโคเตจักะปะตะกุลุตวะพุทธะสสะนังวีตาราเตตาราเมสังโลมังปิยิชยุมสัพเพวิชิตะสังขามา พระยาตีตายัสสิโนโมทันติสหกูเตหิตาวกาเตชเนสุตาติที่ถัดไปบทที่สิบห้า